สวัสดีชาว Speed Drift และมาอยู่กับผม VOG สุดเช่นเคยนะครับ นี่สวยงามเรียบร้อยแดนชัดชื่นใจสไตล์ผมเลยนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็ในของวันนี้ผมก็จะมาทำทำอะไรไม่ได้ทำครับ เออทำภารกิจเออทำก็ได้ครับทำก็ทำอ่ะ ก็จะมาทำในของภารกิจหรือว่าอ่าหมวดที่เพิ่งเข้านะครับ ก็คือ คิว เอส Speed Wonderland นะครับ อ่า Northland Thunder นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะ ซึ่งถ้าใครทำแล้วนะครับ ได้ของรางวัลหรือได้ในของที่เอาไปแลกรถอ่ะ เออ ตรงสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้นะ ผมขอเรียกตัวสีฟ้าสีฟ้าแล้วกันที่เป็นกองสี่เหลี่ยมนะ เออ ตามนั้นแหละ ก็สามารถแลกรถขับ A คันนี้ได้นะครับ ถ้าผมจะแลกอะผมแลกได้ไหม ผมแลกได้แล้วนะ เพราะว่าผมมีครบแล้วนะครับ ก็คือผมมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอเคเนาะ ถ้าผมจะแลกผมก็แลกได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยแลกที่หลังละกัน เดี๋ยวเรามาทำในของอ่าอันนี้ก่อนนะครับว่าอ่า Northland Thunder อันเนี้ยมันทำยากไหมนะครับ โอเคเนาะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ Wonderland นะครับ หรือจะกดไปที่ทบทวนก็ได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำอันเก่าก็กดไปที่ทบทวน ใครที่เล่นเสร็จแล้วก็กดไปที่ Wonderland นะครับ อ่ากดมาปุ๊บก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ กำลังดาวน์โหลดข้อมูลของผู้ทดสอบ คิว เอส อ่าโอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอศึกษาก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูรถก่อนว่าเขามีรถอะไรให้เราเล่นบ้าง ก็จะมีในของรถตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมดก็มีสี่คันนะครับ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะฮะ ก็รถ เอ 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 นะ Optimus Renault Trevor <laughs> Pushado <laughs> เรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วย ตามที่ผมสบายใจนะครับ โอเค <laughs> เอาละนะครับ มา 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 ชมก่อน ชมแผนที่ของเขาก่อนนะฮะ โอเค ต่อไปโผล่มาแรกๆเลย อันนี้ก็จะเป็นภาคที่หนึ่งนะครับ เข้าสู่ในของภาคที่หนึ่ง นครหิมะ <laughs> นั้นขอเล่นสนามนี้ไปก่อนนะครับ เล่นจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ บ้านฝนตกนะฮะ กว่าจะเล่นจบได้ต้องไปเก็บเสื้อผ้าด้วยนะครับ <laughs> โอเค เล่นจบแล้วนะฮะ ก็กดรับของไปเลยนะ ทุกคนจะเอาอะไรก็เลือกดูนะครับ ผมก็จะเอาตรงกลางแล้วกันนะ ผมไม่ได้อ่านอะไรครับ เอาอะไรก็ได้นะ ใครที่จะอ่านก็อ่านนะครับ เอาอะไรก็ได้ แต่ผมเอาตรงกลางแล้วกันนะ ดูแล้วมันมี รูปภาพที่สวยงามดีครับ เอาอันนั้นแล้วกัน <laughs> โอเค มาถึงตรงนี้แล้วก็กดยิงปืนนะฮะ กดยิงปืน ปักเข้าให้อ่ะ เดินต่อไป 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 เดินข้างล่างได้ปะ ไม่ได้ครับ ตึ๊ด ตรงนี้มันตันแล้วใช่ปะไม่ตันครับ กดเข้าไป กดบวก กดลบเข้าไปนะฮะ แล้วก็เดินเข้ามา เดินเข้ามา อ่า ข้างบนเดินได้ไหมไม่ได้ครับ ตรงนี้เราต้องมาเล่นนะครับ เราต้องมาเล่นตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค นั้นก็เล่นไปก่อนนะครับ เล่นเสร็จเช่นเคยนะครับ อ่ะ เปิดกล่องกัน เปิดกล่องกลาง part หนึ่ง part หนึ่งมันก็จะไม่ยากอะไร กล่อง อี ซี ยู เหรอ เปิดไปเหอะเนาะ เดี๋ยวถ้า อี ซี ยู มาใหม่ น่าจะรอนานกว่า อี ซี ยู จะมานะ อ่า แล้วก็มาเปิดอันนี้ครับ กดอันนี้ปุ๊บ อ่า กดบวกลบก็ให้มันเปิดประตูเข้าไปแห่งสู่สวรรค์นครอยุธยาแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ก็เขามีให้เรายิงนะ แต่อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องเข้าประตูมิติสู่สวรรค์แห่งนครหลวงปึ๊บ อ่า ตามนี้นะครับ ถ้าเราจะยิงเราต้องกดจากตรงนี้นะครับ บวกลบคูณหารนะฮะ แล้วก็เท่ากับโป้งเรียบร้อย โอเคเนาะ แล้วก็กดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดิน เดินเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ มันอยู่ข้างบน มันน้ำแข็ง โอเค ข้างล่างคือมันคือน้ำ <laughs> ข้างบนคือน้ำแข็ง โอเคนะ แล้วก็เล่นตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เล่นตรงนี้เลยนะครับนะ จบแล้ว จบแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ รับของไปนะฮะ ปึ๊บ อ่า คูปอง อี เอฟ พี อ่า ถึงตรงนี้ก็กดเข้าไปให้มันขึ้นเข้ามา อ้าว ไม่ใช่ขึ้นเหรอ อ้าว โอ้ จะกดทำไมเนี่ย เออ เออ กดเดิน กดเดินลงข้างล่างเลยนะ ก่อนที่เราจะเล่นอันนี้นะครับ เราต้องกดอันนี้ก่อนนะ ลง อ่า เห็นไหม มันคือลิฟต์นะฮะ โอเคนะ อ้าว กดลงแล้วจะขึ้นยังไง <laughs> โอเค เล่นไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปกดอันนึงเพื่อนเล่นเดี๋ยวขึ้น ค่อยขึ้นข้างบนก็ได้นะ เล่นไปก่อนนะครับ เล่นเสร็จแล้วนะฮะ เล่นเสร็จแล้วก็กดรับของไปเลย เอาอะไรดี เอาอันนี้ละกัน อ่ะ เอาอันนี้ แล้วก็เดินไป เดินไป รับของ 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 เดี๋ยวเขาขโมยของ เร็ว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  ปืด อื้อหือ ยิงปืนก่อน ใจเย็นๆ ไม่ยิงเราไปต่อไม่ได้นะฮะ นี่ แตกไปแล้ว เห็นบ่อ่า แก้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดินไป เดินไป เดินไปไหนก็ไม่รู้ เดินไป เดินไป แล้วก็กดเข้าไป โอเค เดินมาแล้วนะครับ ก็กดอันนี้นะ ใช่ป่ะ กดนี้ใช่ป่ะ เออ ใช่ป่ะ อ่า แล้วก็กลับมายิงนะครับ กลับมายิง กลับมายิง จุ่มเพ่ง นี่แม่นเกิน สี่ร้อยสี่สิบ องศา ถ้ายิงหัวปลัก แตกแน่นอนครับ <laughs> เอาละ เอาละ โอเค ต่อไปก็จุดนี้นะครับ ก็ อ่ะ เล่นต่อ เล่นต่อนะครับ ไป ไปเล่นกัน จบอีกแล้วเช่นเคย นั่นก็ไปรับของเหมือนเดิมฮะ โอ้ย มีสุนัขจิ้งจอกด้วย อย่างนี้เราต้องเป็นหมีโอคาร่ามาร์กไม่น่าจะมีนะ ไป อืม มีอะไรน่ารุนเหลือเกิน โอเคครับ เดินไปเรื่อยครับ อ่า โอ้ อย่างนี้นี่เอง อ่ะ ยิงอันนี้ก่อน จะเย็นเย็น เราต้องมาเลื่อนอันนี้ก่อนนะครับทุกคน อ่า อ่า แล้วก็ กดยิง กดยิง ป้ง แป๊ก ยิงมันแตกแล้วเนาะ ก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปิดเข้าไปนะฮะ โอเคนะ กดปิดเข้าไปแล้ว ข้างบนนี้เรายังขึ้นไม่ได้ เพราะว่าขึ้นได้เราก็ยังไม่ได้อ่ารับของอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็คือเล่นอันนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะ นั้นไปเล่นกันเลยนะครับ เล่นเสร็จแล้วเหมือนเดิม โอโจด้วยในสนาม สามร้อยยี่สิบ นะต่อไปเรามารับของ รับของ รับของ โอเค ขึ้นลิสขึ้นลิสขึ้นลิส อ่า ขึ้นลิสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นลิสครับ อย่าลงลิส ลงลิสขอทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ก็ให้เรากดไปที่ประตูเนาะ ปุ๊บ จะเห็นลูกศรไหมชี้ตัวหมาเนี่ย เออ ตัวสุนัขนรกเนี่ย <laughs> นี่ครับ แล้วก็กดรับของไปนะ เออ ใช้คนนี้แทงนะฮะ ใช้ตัวนี้แทงเราเลยนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตรงนี้ใช่ปะ นี่นี่นี่เพราะว่า เพราะว่ามันมีตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดยิงเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันจะยิงโดนไหมล่ะ ไม่โดนใช่ไหมล่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องกดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ ให้คนนะครับทำการกดบวกลบคูณหาร <laughs> มันไม่มีคูณหาร แล้วก็ให้หมากดยิง เออ กดไปที่ประตูอีกทีนึง อ่า แล้วก็กดยิงเข้าไป โดนแน่นอนครับ ปัก โอ้ย ผมนี่ไอเกียวต่ำเกิน <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็กดไปที่ประตูอีกทีนึงนะครับ อ่า แล้วก็กด ลบ โอเค ประมาณนี้ ตรงส่วนนู้น เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามีอะไรให้เราทำไหม ไปไปไปกดเดินเข้าไปก่อนนะครับ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะ แล้วก็มาครับมา นี่ไง เห็นด้วย เห็นไหม ประตูมาอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ หืม รอสักไกลเลยครับทุกคน <laughs> โอเค มาถึงตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคเนาะ ก็ให้เราไปเล่นกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ เขาบอกให้เราใช้ในของรถคันนี้นะ เขาให้เราใช้รถคันนี้นะครับ เราถึงจะได้สองดาว กลายเป็นเก้าดาวนะ ถ้าเราไม่ใช้รถคันนี้มันจะไม่ได้นะครับ โอเคเนาะ มันจะไม่ได้ อ่า เก้าดาวนะครับ โอเคนะครับ ก็กดเล่นไปเลยนะครับ อ่าเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมมันก็เลยได้เก้าดาวนะครับ เก็บดาวนี้ให้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะอ่าเก็บไอ้ตัวสีฟ้านั่นน่ะเออแล้วก็ได้แหวนด้วยนะครับ โอเคนะ เล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกไปเลยจะเอาอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับนั้นก็สะสมในตัวโดยอัตโนมัตินะฮะ ต่อไปก็รับของอ่าไม่รับก็ไปต่อไม่ได้นะ เขาบังคับให้เรารับนะครับ โอ้โห รับของต้องบังคับด้วย โหดสัตว์ โอเค อ่าแล้วก็กดยิงไปก่อน อ่า โป้งเข้าไป โป้ง แตก โน่น อันนู้นแตกแล้ว แหม เอาสักไกลเลยนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเล่นอันนู้นก่อน อันนู้นก่อนนะครับ แหมมาถึงแล้วครับ เข้าประตูมาก็ถึงแล้วนะ เออ เข้าประตูมาก็ถึงแล้วนะครับ นี่เข้าไม่ได้นะ เข้าเอานู้นมานะฮะ เดี๋ยวอันนี้ต้องเดินไป โอเคนะ แล้วก็กดเล่นไปเลยนะครับ อันนี้เล่นรถอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่า ต่อให้บอร์ดสักประมาณสามร้อยเมตร สี่ร้อยเลยก็แล้วกัน ว่าผมจะสู้ได้ไหม สี่ร้อยเมตรนะฮะ เอา เอา อะไรเนี่ย อ่ะมันมันไม่ใช่เล่นครบสนามเหรอ งงเลยดิ เออ ไม่ต้องต่อแล้วแหละ เออ ลืมดูลืมดู นึกว่าเล่นครบสนามปะโถ แหมแหมแหม ไว้ชน โอเค อ้าว <laughs> ตกใจเลยอะไรครับเนี่ย เออ จบไปแล้วนะครับ ก็เล่นจบไปแล้วนะฮะ ให้ทุกคนมารับของได้เลย จะเอาอะไรก็เอาเลยนะครับ พื้นฐานเนาะ อ่า รับจากไนโตร อ่า อ่า มิดดี้บูท โอเค เอามิดดี้บูทละกัน แล้วก็รับของนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอันนู้นกัน เดี๋ยวเราไปอันนู้นกัน กลับมาแล้ว กลับมาถึงแล้ว นั้นก็มารับรถฟรีนะครับ แล้วก็คูปองสามร้อย แล้วก็ตัวเนี้ย เออ ไอ้ Q อ่า คิว เอส เนี่ย คิว เอส Coin อ๋อ นี่คือชื่อ ชื่อของมันก็คือ คิว เอส Coin โอเค ก็ตัวสายฟ้านั่นแหละนะครับ แล้วก็รถคัพ A นะ ให้เราเล่น สิบห้า วันนะครับ โอเคเนาะ ก็ทุกคนเปิดรับไปเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ยังสวย ปัดเธอ นี่ครับโอเคนะครับนะต่อไปให้เราทำการกดเปิดใช้งานเลยปุ๊บรออีกสิบสี่ชั่วโมงนะฮะก็จบไปแล้วนะครับในของ part ที่หนึ่งเมืองหิมะโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นภาคสองนะฮะก็ภาคหนึ่งรอแล้วหมดไปแล้วหมดไปแล้วนะครับก็รอสักประมาณสิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยเจอในของภาคที่สองกันภาคหนึ่งจบไปแล้วนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามและรอชมภาคต่อไปด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้าครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ subscribe นะครับบ๊ายบายครับ